สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ช่วงบ่ายวันศุกร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาค่ะลูกค้านะคะ รายการของช่วงบ่ายนะคะ ตัวนี้ขอนำเหนอขอนำเหนอเป็นแพ็คแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า packing มาแบบนี้เลยนะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ไหมพรมนะคะ แบรนด์ Uniqlo ล้วนนะคะ ตัวนี้ 25 โล ราคา 7,000 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 80-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า70 บาทจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวมานี่ก่อน มานี่ก่อน เรียกใครคะ เรียกพี่มานี่ก่อน สักครู่นะคะ พี่ขอเช็คเรตติ้งก่อนนะคะ เช็คเรตติ้งหน่อย baby แพ้เสร็จพอดีใช่ไหมคะอ่ะมาค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทั้งสองท่านสามท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งสองท่านสามท่าน ว้าว ลูกค้า แต่ละถุงแต่ละแพ็คนะคะ แพ็คพี่ขอป้ายหน่อยจ้ะ <coughs> แต่ละถุงแต่ละแพ็คนะคะ ลูกค้าเขาแพ็คมาเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้เลย ตัวนี้นะคะ <coughs> เอา <coughs> ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไหมพรมนะคะ เป็น Uniqlo นะคะ ลูกค้าเป็นแบรนด์ Uniqlo ล้วนและก็เป็นเนื้อไหมพรมแบบนี้ เนื้อคาร์ดิแกนบางๆ แบบนี้ เนื้อไหมพรม เนื้อคาร์ดิแกนแบบนี้ รหัสของเขาค่ะ ลูกค้าจ๋าหนูถือโชว์ทั้งผ้าทั้งป้ายเลยนะ ถือโชว์ทั้งผ้าและก็ทั้งรหัสค่ะ ลูกค้าสามารถแคปนะคะ ถ้าลูกค้าจะสั่งเป็นหมวดนี้สามารถแคปได้ ลูกค้านี่คือรหัสและนี่คือสินค้าที่หนูจะโชว์ในตอนนี้นะคะอ่ะไปค่ะ ลูกค้าจ๋า 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าน้ำหนัก 25 โลนะคะ ราคา 7,000 บาท ต้นทุนประมาณการอยู่ที่ 70 บาทนะคะ ลูกค้าอันนี้เป็นเพียงประมาณการก่อนนะ เดี๋ยวจบไลฟ์จบคลิปนะคะ ลูกค้าจ๋าเราจะนับจำนวนชิ้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าไลฟ์นี้แพรพี่ขอทุกตัวเลยนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ดูทุกตัวเลยนะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่ตามหาลูกค้าใครที่ตามหาแบรนด์ Uniqlo ล้วนแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็นงานกันหนาวเป็นงานไหมพรมนะคะ เป็นงานคาร์ดิแกนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อคาร์ดิแกนเนื้อไหมพรมนะคะ อยู่ในนี้ และก็ได้เป็น Uniqlo ล้วนค่ะ ลูกค้าได้เป็น Uniqlo ล้วน ซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปลุ้นแบรนด์ค่ะ อยู่ในนี้เขาได้เป็น Uniqlo ล้วนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปลุ้นแบรนด์เลยนะ ว่าจะได้แบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวนะคะ เรียกว่ากระสอบนี้ได้ครบจบในที่เดียวเลยจ้า เป็นเสื้อคลุมตัวยาวๆแบบนี้ค่ะ คาร์ดิแกนบางๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมได้เลยนะ 70 บาทเท่านั้น ต้นทุน 70 บาทเท่านั้น อุ๊ย คาร์ดิแกนผ้าร่อง คาร์ดิแกนเป็นเนื้อคาร์ดิแกนผ้าร่อง และก็เป็นเดรสแขนกุดค่ะ และก็เป็นของแบรนด์ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อต้นทุนของเขา 70 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าคละไซส์มาให้อยู่ในนี้คละแบบมาเลยนะ ใครที่ตามหานะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ 25 โล ราคา 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะ กระสอบนี้ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าหรือจะรับเป็นแพ็คใหม่กระสอบใหม่ก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ 7,000 นะลูกค้าดูโอ้โหสีแดงสวยมาก สวยจึ้งมากค่ะ <coughs> สีแดงสวยจึ้งมากแม่ 70 บาทนะคะ ลูกค้าต้นทุน 70 บาทเท่านั้นเน้นย้ำโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าไลฟ์นี้คลิปนี้เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ ดูทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ชอบถุงนี้แพ็คนี้ CF ได้เลยนะคะป๊าดสวยจริงสวยจังค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นคอแบบว่าคอวีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระดุมหน้าแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยมากค่ะ ลูกค้า เป็นแขนแบบว่าแขนสั้นแฟชั่นแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังคงเป็นเนื้อคาร์ดิแกนนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ ลูกค้าพูดได้คำเดียวเลยค่ะ ว่าผ้าใหม่ผ้าสะอาดค่ะ ลูกค้าแล้วก็สวยด้วยนะคะ คุณภาพเกรด A ค่ะ คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ประมาณการ 5-15% ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เท่าที่หยิบมานะ ไปประมาณ 10 ตัวแล้วลูกค้าเกือบนะคะ ลูกค้าจ๋ายังไม่เจอแบบว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายเลยนะ เท่าที่หยิบมานะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทั้งนั้นนะคะ มือสองของเรานะคะ มีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% จ้า สวยๆค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ลูกค้า CF ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้าของบัคเรามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะคะ น้ำหนัก 25 โล ราคา 7,000 บาทค่ะ ได้ไปเลยลูกค้าแบรนด์ Uniqlo ล้วน และก็ได้ไปเลยค่ะ เป็นเนื้อคาร์ดิแกน เป็นเนื้อไหมพรมค่ะ ลูกค้าจ๋า knitting นะคะ มีคละมาอยู่ในนี้นะคะ สุดคุ้มอ่ะ <coughs> สุดคุ้มจริงๆค่ะ เตรียมความพร้อมค่ะ หนาวนี้ลูกค้าเตรียมความพร้อมได้เลย จริงๆอ่ะเนื้อผ้าแบบนี้นะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องหนาวก็ใส่ด้วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องหนาวก็ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าของเขานะ เป็นเนื้อคาร์ดิแกนบางเบาค่ะ ใส่คลุมได้เลยค่ะ ลูกค้าใส่คลุมได้เลยค่ะ เป็นเนื้อคาร์ดิแกนบางเบาแบบนี้ค่ะ ลูกค้าใส่คลุมได้ คลุมห้องแอร์ค่ะ ลูกค้าหรือว่าคลุมกันหนาวกันลมนะคะ กันแดดได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่ใช่เป็นเนื้อไหมพรมที่หนานะคะ ลูกค้าเท่าที่หยิบมาเจอหนาบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่เจอหนานะคะ ลูกค้าเท่าที่รื้อมาเท่าที่หยิบมานะคะ ยังไม่เจอหนานะคะ อันนี้ใกล้เคียงกันเลยนะ สีเดียวกันแบบเดียวกันแต่คนละไซส์ อันนี้ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ใครที่สนใจนะคะ CF ได้เลยนะ กระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยจ้ะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ สวยๆ ลูกค้าจ๋าเขียวเหนียวซับจ้ะ ได้ค่ะ พี่เช็คอยู่ค่ะ คอมเมนต์ แต่ว่าเครื่องพี่ไม่ขึ้น <coughs> เครื่องของพี่อะ <coughs> เครื่องของพี่อะไม่ขึ้น แต่เครื่องกลางขึ้นหรือเปล่า <laughs> มาค่ะลูกค้าสวัสดีลูกค้าทั้ง 3-4 ท่านนะตอนนี้นะคะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์กดหัวใจได้เลย ลูกค้าจ๋าไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะ เราพามาดูแบบว่าแบรนด์ Uniqlo ล้วน เป็นงาน Uniqlo ล้วนค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะเป็นกันหนาวค่ะ จะเรียกว่ากันหนาวก็ได้ หรือจะเรียกว่าเป็นคาร์ดิแกน knitting นะคะ ลูกค้าจ๋าไหมพรมนะคะ ก็ได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นกันหนาวจ๋าเขาเป็นกันหนาวที่สามารถใส่คลุมแดดนะคะ คลุมแบบว่าทำงานในห้องแอร์ได้ กันแดดกันลมได้เลย ไม่ใช่ผ้าหนาจ๋าค่ะ ลูกค้า เป็นสไตล์คล้ายๆ เนื้อคาร์ดิแกนนะคะ ลูกค้าเนื้อคาร์ดิแกนเนื้อไหมพรมเนื้อ knitting นะคะ แล้วก็ไม่ได้หนาเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆยั่วๆค่ะ ต้นทุน 70 บาทเท่านั้นนะคะ 70 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า F ได้ F จ้ะ F ได้ F เลย ลูกค้าจ๋าหนาวนี้พร้อมขายค่ะ ลูกค้า อากาศเย็นๆก็ใส่ได้นะ อากาศเย็นๆค่ะ ลูกค้าใส่คลุมได้เลยทำงานในห้องแอร์ใส่คลุมได้เลยค่ะ ใส่คลุมกันแดดได้ค่ะ ใส่คลุมขับรถได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอ่ะและก็เป็นของคุณผู้หญิงผู้ชายคละนะ มีเจอเปื้อนนะคะ ลูกค้าตามที่แจ้งนะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ ประมาณการ 5-15% นะคะ ถ้าเปื้อนก็สามารถซักได้ทำความสะอาดได้นะคะ ลูกค้าจะเอาไปแบบว่าซักรีดทำความสะอาดอีกทีได้เลยนะคะ อยู่ในนี้ขออนุญาตลูกค้า 7,000 คุ้มๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจะซื้อเยอะลดเยอะนะ เตรียมความพร้อมไว้รอหนาวนี้ค่ะ อากาศเย็นๆมาปุ๊บขายก่อนใครเขาเลยลูกค้ากับงานตัวนี้ค่ะ และก็ได้เป็นแบรนด์ Uniqlo ล้วนด้วยนะ คอเต่าแบบนี้สีดำร่องเล็กๆค่ะ สวยๆแบบนี้ ใส่แบบว่าใส่ซับข้างในแล้วก็ใส่เป็นเสื้อโค้ทกันหนาวข้างนอกอีกก็ได้สำหรับใครที่จะไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ลูกค้าจะสีสดๆค่ะ ลูกค้ามีทุกโทนสีอ่ะอันนี้ขอบอกเลยว่าอันนี้จะดูเหมือนหนาขึ้นมานิดนึง เขาเรียกว่าเนื้อผ้าอะไรนะคะ ประมาณนี้เหมือนเนื้อไหมพรมเนาะเหมือนเนื้อ knitting ไหมพรมหนานะคะ เจอมานะคะ ลูกค้าเนี่ยแบบนี้นะคะ เหมือนจะเจอแบบนี้มานะคะ แต่เท่าที่ผ่านมานะ ลูกค้าเท่าที่แบบว่าใส่ไม้แขวนผ่านไปแล้วอ่ะเขาจะออกเนื้อประมาณคาร์ดิแกนแบบนี้ แล้วก็จะเป็นเนื้อแบบ knitting ผ้าร่องนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ลูกค้าแต่ไม่ได้หนามาก ไม่ได้หนาจนเกินไปเรียกได้ว่าเนื้อผ้ากำลังพอดีกับ อากาศกับบรรยากาศกับอากาศนะคะ เรียกว่าอากาศอุ้ยไปไม่ถูกแล้ว เนื้อผ้านะคะ ลูกค้าเนื้อผ้าพอดีนะคะ ไม่ได้หนามากนะคะ ลูกค้าคะไม่ได้หนาเกินไปนะคะ ใครสนใจ F เข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้า 7,000 บาทเท่านั้น กระสอบนี้ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลยนะ ซื้อเยอะลดเยอะค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะ ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะเด้อและก็ได้เป็น Uniqlo ล้วนลูกค้า Uniqlo ล้วนค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ใครที่ตามหาแบรนด์ล้วนนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้โหดูค่ะ สีส้มอิฐคอเต่าแล้วก็เป็น crop แบบนี้ลูกค้าจ๋า ส้มอิฐคอเต่า crop แบบนี้ป๊าดไม่น่าเชื่อนะ 70 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุน 70 บาทเท่านั้น ขออนุญาตไม่ไล่แบรนด์นะคะ ลูกค้าเพราะว่าของเขาเป็น Uniqlo ล้วนจ้า มีไหมเอ่ย มีไหม มีแบบว่าทักทายเข้ามาไหมเอ่ย พูดคุยทักทายเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้ ไลฟ์คนเดียวมันเหงาอ่ะ ลูกค้า พูดคุยกันเข้ามาได้นะ ลูกค้าจ๋ามีไหมนะคะ สนใจ CF กระสอบนี้ได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้ามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งเหมือนกันนะคะ ในราคา 7,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 25 โลนะคะจำนวนตัวขออนุญาตประมาณการอยู่ที่ 80-100 ตัวนะคะ เนี่ยเป็นเสื้อคลุมตะข่ายแบบนี้ค่ะลูกค้าใส่คลุมกับสายเดี่ยวใส่คลุมเกาะอกได้ เป็นคาร์ดิแกนบางๆ แบบนี้ใส่คลุมได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าคาร์ดิแกนสีกรมแบบนี้ค่ะ ใส่ออฟฟิศได้เลยค่ะ ลูกค้าต้นทุน 70 บาทได้ไปเลย Uniqlo ค่ะ คาร์ดิแกนสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ลูกค้าคอวีค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ออฟฟิศได้เลย เป็นผ้าร่องลายริ้วแบบนี้ค่ะ จะเป็นคอเต่าก็ไม่ใช่นะคะ เต่าเล็กน้อยแบบนี้สวยๆก็ 70 บาทค่ะ ลูกค้า เป็นสีเขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีม่วง ม่วงหรือเปลือกมังคุดก็ได้นะคะ ลูกค้าก็ 70 บาทค่ะ เนื้อผ้าไหมพรมค่ะ knitting เนาะ knitting ไหมพรมหนาขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ไม่ได้หนามาก หนาพอดีค่ะ ลูกค้าใส่สบายนะคะ ไม่คันคายนะ เป็นเรดค่ะ เป็นผ้าแดงดึงอะผ้าร่องอะลูกค้าเป็นเรดอุ้ยเรดมีมา2ตัวแล้วนะ และก็สีอะไรเอ่ย สีเขียวตัดขอบดำนะคะ คอดำเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าป๊าดดำหรืออะไรเอ่ย กลมสีเขียวตัดกลมนะคะ ลูกค้าบางทีสีกลมกับสีดำมันแบบแยกไม่ออกเนาะ เราอะแยกไม่ออกนะคะ ลูกค้าลูกค้าสนใจ CF ได้ค่ะ กระสอบวิเดสมาอีกแล้ว เป็นเดรสสีเทาคอวีค่ะ และก็แขนจ้ำค่ะโอ้โหตัวนี้ใส่ไปต่างประเทศได้นะ ลูกค้า แนะนำนะ แพ็ค 25 โลค่ะ ราคา 7,000 บาท ลูกค้าสนใจ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการอยู่ที่ 70 บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้ากระสอบนี้นะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ CF ได้เลยได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สะดวกเข้ามาได้เลยนะ จันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะป๊าดสวยอ่ะลูกค้า ค่ะ คุณพ่อสมหมายทักทายเข้ามาเหรอคะ เม้นไม่ขึ้นอ่ะ สวัสดีคุณพ่อสมหมายนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ คุณพ่อเมื่อเช้าคุณพ่อไม่มาน่ะ อ่ะมากันต่อค่ะลูกค้ากับตัว แบรนด์ Uniqlo ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นกันหนาว Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าถามว่าหนาวจ๋าไหมไม่จ๋านะลูกค้า โดยรวมหลักๆอ่ะที่เจอจะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนนะคะ ลูกค้าเป็นเนื้อคาร์ดิแกน มี knitting นะคะ มี knitting ด้วยนะคะ มี knitting ผ้าร่องนะคะ ปนมาแต่หลักๆที่เจอเลยจะเป็นคาร์ดิแกนนะคะ เนี่ยเป็นผ้าร่องบางเบาแบบนี้ค่ะ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้ากับต้นทุน 70 บาทค่ะ สนใจ CF ได้เลย กระสอบนี้ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ 25 โลนะคะจำนวนตัวเป็นเพียงประมาณการเนอะ มีมาให้ทุกโทนสีเลยนะ ดำเขียว ม่วง แดง เทา น้ำเงิน กรม น้ำตาล ฟ้านะคะ ลูกค้ามีมาหมดเลย สะดุดไหมคะ เมื่อกี้สะดุดใช่ไหมคะ เน็ตสะดุดไปนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เน็ตสะดุดนะคะอ่ะสีขาวค่ะ ลูกค้าจะแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าที่ไม่ไล่แบรนด์ให้ลูกค้า เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ Uniqlo ล้วนนะ ที่ไม่ได้แจ้งแบรนด์ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ Uniqlo ล้วนนะคะ ลูกค้าดูสิคะ สวยมากคาร์ดิแกนเนื้อบางเบาใส่คลุมทำงานได้เลยนะคะ กันแดดกันลมกันฝนได้เลยลูกค้า สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าด สีเขียวแล้วก็เป็น crop อะลูกค้าแล้วเป็นผ้าร่องอะแล้วแขนจ้ำอะลูกค้าแฟชั่นมากนะคะ ลูกค้าจ๋า70 บาทนะ ต้นทุน 70 บาท ลูกค้าที่สนใจนะคะ CF ได้ ซื้อเยอะลดเยอะค่ะ ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะนะ ใครที่ตามหากันหนาวแล้วได้แบรนด์ล้วนแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะคะ กับเสื้อกันหนาวแบรนด์ Uniqlo ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกันหนาวคาร์ดิแกนไหมพรมนะคะ ลูกค้าและก็ได้เป็น Uniqlo ล้วนนะคะ เซตนี้โอ้โหสีแดงไว้สุดท้ายแล้วกัน สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ 3 ตัวสุดท้ายลูกค้าป๊าบสวยมากแม่ 3 ตัวสุดท้าย แดงแดงออกประมาณแบบเลือดหมู และก็มีแบบว่าปาดไหล่แบบนี้ ผ้าร่องแบบนี้ และก็แดงแบบว่าคอกลมสวมหัวแบบนี้โอ้โหอยากมีมือที่สามทำยังไงอะสวยอะอยากโชว์แบบว่า สวยๆ แบบนี้ลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลย รับกระสอบนี้ได้ รับกระสอบใหม่ได้ค่ะ ในราคา 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋าไลฟ์นี้คลิปนี้นะ ลูกค้าสามารถขอดูย้อนหลังได้นะคะ ลูกค้า inbox เข้ามาได้ค่ะ ไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบคุณค่ะ